หลังจากที่กระแสผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ฟีเวอร์ ไปไสก็มีแต่คนต้อนรับ ร้องเพลงอันใดนี่ก็ทุกคนก็ม่วนไปเบิด หยิบเพลงใดมาร้องนี่ก็เป็นกระแสพี่น้อง แต่ว่า มันสิมีจำพวกจำพวกหนึ่ง เอาเพลงใดมาร้องก็บอกว่า เขาร้องล้อเลียนฟังเจ้าของ เขาร้องเขาเว้าอีหยังก็ว่าให้แต่ฟังเจ้าของพี่น้อง เว้าอีหยังไปกับ ยังเว้าอีหยังไปกะว่าเขาฟังเจ้าของเบิดพี่น้องเออ เว้าเรื่องบ่มีคนซับหน้าซับตาให้ก็ว่าเขาแต่ฟังเจ้าของ ร้องเพลงอ่ายังก็ไอ เพลงก็ สุไปสีกันตอนใดนั่นน่ะก็ว่าฟังเจ้าของว่าเขาว่าฟังเจ้าของอีกกับพี่น้อง เมื่อคืนเนี่ยก็มี เอฟซีเอากระดาษทิชชู่มาให้อยู่หน้าเวทีอีกก็ว่าเขา จ้างหน้ามามาประสดประสันอีกพี่น้องโอ้ยกูละเงือดสูหลายกู อุ้ยกูสิว่าจังไหนกับสูสูนี่จังแม่นสูปึกสูไอ้อันนี้ ยังก่อเขาเอิ้นว่าปึกคักปึกแน่ นะ สูบ่ได้กินข้าวอีหลีติถามอีหลีสูสแตกแต่หญ้าติรู้สูเกิดมาสูปึกเลยนะ แบบนี้สูนี่สิไปทันคนได้จังไดแบบนี้สูสิประสบกับความยังประสบไอ้ความสำเร็จในชีวิตได้จังไดสูสิไปบ้างมีสีสุขได้จังได ล่าสุดมันเหลืออดเหลือทน มันก็ออกมาเว้าอีกครับพี่น้องมันบอกว่าจังได ปากว่าบ่เว้าใส่เขานั่นเห็นบ่ปากว่าบ่เว้าใส่เขา บัดร้องออกมาเขาเขา หมดผู้ใดกระเดาออก มีบาทฟินแลนด์ต่อไปมึงบ้าติพี่น้อง มันบอกว่า บัดร้องออกมาเขาเขา หมด ผู้ใดกระเดาออกเอามึงก็หู้ติว่ามันเข่าเขาน่ะ <laughs> มึงก็หู้เต ว่าเพลงมันเข่ากับเขาอ่ะนะฮะ เอ้ย เพลงยังกับเพลงไก่ตาฟางวะ เธอไปซี่กันตอนไหน ทำไมฉันไม่รู้ทันนะคนโง่นั่นคือตัวฉัน ที่มันไม่รู้เรื่องเลยนะเออ ว่าว่ายังไงก็ว่าเขาเขาเบิดมาเนี่ย <laughs> มึงก็รู้ดิ เออมึงก็รู้ว่ามันมันมึงก็รู้ว่ามันเป็นยังไงมายังไงเนี่ยเออ หยิบจับเพลงไหนมาร้องก็เข้าหมดเหรอเออจะพูดอะไรก็เข้าหมดเหรอสู ที่มันสูปึกเนาะสูกะหูทั้งหูว่า เพลงเขาเอามันร้องนะก็แค่เพลงแต่ว่าสูไปตีความหมายว่ามันไปเข้าเขา อะ เออ แม่นบ่เพลงก่อนหน้านั้นน่ะเอิ้นอ้ายแน่เด้อยามเธอสี่กันกับเขาก็ว่าเขาอีกพี่น้องสิเอาจังใดอีกเออสิเอาสิเฮ็ดอีหยังจังใดอีกสูทั้งทั้งที่รู้ว่าอ่าอีกคนนึงเออหรือไม่รู้ว่าเป็นใครแหละมีพฤติกรรมแบบนี้เอาเพลงไหนมาร้องมันก็เข้าหมดอย่างเงี้ยก็ยังพากันไปเยี่ยวเยี่ยวเยี่ยวอยู่เออสู้ๆนะสู้ๆนะจังซี่บอก <laughs> กูบ่ได้เป็นคนเว้านะกูบ่ได้เป็นคนเว้านะว่าไอเขาเป็นแบบนี้สูเป็นคนเว้าเองสูเป็นคนออกมาประจานศิลปินหรือว่านักร้องหรือว่าดารงดาราที่พวกมึงชื่นชมชื่นชอบเองสูออกมาประจานเองว่าเขาร้องเพลงว่าอ่าเธอไปซี่กันตอนไหนทำไมฉันไม่รู้ทันเนี่ยอ่ะเออบัดว่าเขาร้องมันเข่าเข่าเบิดอะสูเป็นคนเว้าเองนี่กูบ่ได้เป็นคนเว้าเออใครก็เดาออกสิไปเดาให้หยังมันเป็นเพลงคนอื่นเขาร้องทั่วบ้านทั่วเมืองแม่นบ่อันนี้สิเป็นสิตุยโอ้ยเดือดเป็นเดือดเป็นร้อนไปไม่ได้ไม่ได้มึงร้องเพลงนี้ขึ้นมาเออมึงมันมึงทำอย่างนี้ไม่ได้นะอ่ามันเข้าเขาหมดเลย <laughs> ใครคนของสูบ่ได้เฮ็ดแต่สูสิมาเดือดร้อนเฮ็ดหยังแม่นบ่ถ้าคนของสูไม่ได้เฮ็ดอย่างที่เพลงอ่ะอย่างที่อยู่ในเพลงน่ะสูจะมาเดือดร้อนสูจะมาโอดโอยทำไมถ้าคนของสูบริสุทธิ์ใจไม่ได้ทำอะไรอย่างที่มันอยู่ในเพลงน่ะแม่นบ่ล่ะสิออกมาแบบตีโพ้ยตีไพ่สิออกมาเว้าหาสวรรค์วิมานอีหยังท่านเว้าแบบหยาบๆสิออกมาเว้าหาสิแตกตีเออแม่นบ่พี่น้องก็แสดงว่าพวกมึงรู้ว่าคนของพวกสูเป็นยังไงแม่นบ่ล่ะคนพวกสูดีบ่ดีถืกบ่ถืกสูฮู้อยู่แก่ใจเพียงแต่ว่าสูเนี่ยนะยอมรับความเป็นจริงบ่ได้นะอยากอายคนท่านสิว่าฉันรู้แล้วนะฉันไอ้ขอโทษฉันขอกลับมาฝั่งทางนี้ได้ไหมฉันขอกลับมาเชียร์ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ได้ไหมสูยานสูอายไงสูก็เปลี่ยนชื่อเฟซดิสูก็ปึกแท้สูก็เปลี่ยนชื่อเพจตัวสูก็ปึกคักปึกแน่แต่สูเออเกิดมาจังไดก็เกิดมาปึกแท้อีปึกแป้นปีกเออปึกปานนั้นก็อยากได้ผัวฝรั่ง <laughs> เสียเข้าไปโลดก็ไม่ได้ว่าดอกเขาเอาเพลงมาร้องซื่อๆเพลงไหนที่เขาเอามาร้องมันเป็นกระแสเพลงไหนที่เขาเอามาเอามาย้อนยุคมาน่ะเออมันก็เป็นไวรัลคนเขากับมากคนเขาก็ชื่นชอบคนก็ชื่นชมอ่ามันเป็นเอกลักษณ์ในการที่มีบ้านฟินแลนด์เพิ่นร้องนะบัดที่สูเว้าจังสั้นเว้าจังซี่เฮ็ดแบบนั้นเฮ็ดแบบนี้เยอะไทตู่คือบ่ไปว่าว่าไทตู่คือบ่ไปวุ่นวายในซ่องของพวกสูบ่เข้าไปวุ่นวายเลยพวกที่ตู่ก็อยู่ในซ่องของพวกที่ตู่มีอะไรก็พูดออกไปในช่องของพวกที่ตู่เอ อ แม่นบ่พี่น้อง อันนี้อะไรอีหยังวุ่นวายกับผู้อื่นบอกว่าบ่มักบ่มักแม่งมาส่องอยู่ตลอดเวลาตาลมกดเข้ามาจิ้มเบิ่งมื้อนี้มันสิเว้าหยังให้มื้อนี้มันสิเว้าหยังให้เขาวะมื้อนี้มันสิเว้าหยังให้คนที่กูเชียร์วะมื้อนี้มันสิเว้ามันสิเว้าแบบใดวะมื้อนี้มันสิเฮ็ดแบบใดวะเออเฮ้ยมื้อนี้สงสัยมื้อนี้มันต้องมาแบบนั้นมันต้องมาแบบนี้เออเฮาต้องไปจอบเฮาบ่ต้องไปจอบเออบ่ทันโดนเอ้ยบ่ได้บ่ได้บ่ได้ไอ้ไปขอบัตรกลุ่มปิดก่อนบ่มีเงินซื้อถ้าเงินประชารัฐก็บ่ได้ถ้าเงินอ่าผู้เฒ่าก็บ่ได้ <laughs> รัฐบาลทั้งแตก <laughs> โอ้ยสูเอ้ยกลับหลุมสูซามาทางไหนไปทางนั้นคนเขานิยมชมชอบทำยังไงเขาก็รักทำยังไงมันก็ดูดีไปหมดแหละกูสิบอกให้ฟังสูนะนะฟังสูนะเฮ็ดจังไดมันก็บ่ขึ้นดอกเออแม่นบ่เนี่ยล่าสุดเห็นบ่น่ะเลิกกันแล้วเห็นบ่น่ะ <laughs> กรรมมันมีอยู่จริงกรรมมันมีอยู่จริงกูสิบอกให้เออเว้ยสูนี่บ่ต้องมาจอบจังใดของสูก็เทียบเท่าเขาบ่ได้ดอกของสูน่ะเพราะว่าไม่หยังอันนี้มันกลั่นกรองออกมาจากสมองที่แท้จริงที่แท้ทู่นะความคิดความคิดเอ็ดความฉลาดเฉลียวอีหยังนี่ออกมาจากอ่าก้นบึ้งของสมองเพิ่นเลยอันของสูได้จอบแต่สิลอกกันบ้านเย้ยเนี่ยลอกก็ลอกบ่คือลอกก็ลอกบ่ลงทุน <laughs> เฮ้ยไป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 กินหญ้าต่อไปกินวัชพืชต่อไปสูไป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 